เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ PC ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ID เดียวกันเติมได้ทั้งมือถือและ PC หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไว ผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาแต่งปืน CI-19 นะครับผมอันนี้ก็เป็นแต่งแบบใหม่นะ อันนี้ก็คือแต่งมั่วๆไปนะครับ มาเลยชิ้นแรกนะครับเป็น magazine นะครับ45นะฮะ แล้วก็อันนี้ผมจะเป็นไอตัวยึด magazine สีดำนะ คลิปหน้าครับผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ปากกระบอกปืนผมใช้เป็นนี่นะตัวนี้เลย แล้วก็เป็น รางซ้ายนะครับเป็น DD นะ รางขวาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ลำกล้องนะครับผมเป็นตัวนี้นะ แก๊สบ็อกผมใช้ด้วยนะครับปกติเขาจะไม่แต่งกันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูวันนี้นะ อันนี้ก็เป็น DD ครับ DD แล้วก็ DD ครับ ตามด้วยการลื่นเป็นตัวนี้นะครับ เลเซอร์ครับเป็น X2 นะครับ แล้วก็ลำกล้องนะเป็นred dot นะครับผมตัวนี้นะ ท้ายปืนนะครับผมใช้เป็น UR นะครับ ส่วนกิฟหลังผมใช้เป็นตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเปรียบเทียบนะครับ ตัวนี้เลยใครไม่ทันก็ให้ stop นะครับแล้วก็ดูนะ ผมจะไปเร็วๆเลยนี่ผมก็จะจูนแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไง
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายอัลฟา
แตกหนึ่ง เหมือนมีบนหัวปะ เอาเรื่อง แตก นอนทำไมน่ะ
Smoke barrage ready.
<laughs> ยิงฟรี เฮ้ยมีอะไร
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
สวย แตกเลยวิ่งมาเนี้ย ชุบมาก็แตกเลย
การต่อสู้เพิ่งเริ่มพยายามบุกเข้าไป
อุ้ย เขาเป็นแคนเลยเหรอ FLS แต่งอันนี้เอาเรื่องอยู่นะ อู้เจ็บจัด
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
อ้าว ยิงไม่โดน ผมว่าถ้ายิงโดนนะไม่กินลูกหมดแล้วนะ มือสั่นไปหน่อย เอาละเจ็บ วาง
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
อ๋อ ตรงไหนอะหอในนี้ เยอะเกิน ขอยิงหน่อยก็ไม่ได้ เลยเลยเลยอู้สวย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
เติมสุนก่อนกระสุนจะหมด
Artillery barrage ready.
<laughs>
มาเป้าหมายมูลค่าสูงแล้ว
เอ้ายังไม่มีใครยึดหรอ
รีบเข้าไปด่วน
เออ โอ้โหเยอะจัด ยึดหน่อยได้ไหมอ่ะ
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
เอา
รีบจู่โจมเข้าไป
มันดัก แล้วสอนเพื่อนวิ่งออกไปมันไม่ยิงอ่ะ ไม่ยิงตอนผมวิ่งเนี่ยนะ จะเล่นทางไหน เอาสักทางเพื่อนๆ
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
อ่ะ โดนหลัง อยากจะเสียเธอไป
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
โอ้โห โหตั้งตอนลวงเข้าไปได้คือแบบไม่มีใครบุกเลยอะ
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
เติมส่วนชาติอะ
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
อ๋อ ยิงมันยิงมันเออนั่นแหละ ยึดไปยึดไป สวย ยาวไปเลยยาวไปเลย
เหลือกำลังพล 25% ระวังตัวให้ดี
โอ้โหแฟด ปาเก่งเหลือเกิน ล้วงลงมาได้ไหม
ทัพของเรากำลังเข้าโจมตีเป้าหมายอัลฟาเข้าไปช่วยด่วน
อ๋อตรงไหนวะเนี่ย
ทัพของเรากำลังเข้าโจมตีเป้าหมายอัลฟาเข้าไปช่วยด่วน
เออ
5%ได้เวลายืนหยัดสู้แล้ว
เอาไป อะไรวะเนี่ย
ครึ่งทางแล้ว
โอ้ย
ชนะอยู่แค่เอื้อม เป้าหมายอัลฟาเคลียร์แล้วบุกต่อ
โอ้ยปีนก็ปีนไม่ได้อะไรวะเนี่ย เข้าหน้าต่างเนี่ยทำไมปีนยากจังอะ โอ้ย โดนหลังโดนหน้า เข้ามาเข้ามาเร็ว มันยิงฟรีนะ โอ้โหหลบตรงนี้อีก เออนั่นแหละ กว่าจะยึดได้ ไม่ยอมเข้าจุดสักที
ยึดเขตนี้ให้ได้อย่าให้ศัตรูได้มันไป
เอ้า อ๋ออยู่ตรงโน้น
เราเสียกำลังพลไปมากบุกให้หนักและยึดเขตให้ได้
มีรถ เดี๋ยวเพิ่ง
ทัพของเรากำลังเข้าโจมตีเป้าหมายบราโว2เข้าไปช่วยด่วน มาเป้าหมายของศัตรูแล้วรวมพลและจัดการซะ ทัพของเรากำลังเข้าโจมตีเป้าหมายบราโว1เข้าไปช่วยด่วน
อะไร วิ่งเก่งนักนะ
เรายึดเป้าหมายบราโว2ได้แล้วเตรียมตั้งรับ
ตายไปแล้ว โอ้ หน้าหลังเลย
เป้าหมายบราโว2เป็นของเราแล้วตรึงกำลังไว้
B1 เข้าไม่ได้เลยเหรอ
สถานการณ์เราแย่แล้วต้องยึดเขตนี้ไว้ให้ได้ เรายึดเป้าหมายบราโว2แล้ว ทัพของเรากำลังเข้าโจมตีเป้าหมายบราโว1เข้าไปช่วยด่วน
โอ้ย
เรายึดเป้าหมายบราโว1ได้แล้วเตรียมตั้งรับ
ยิงแม่งเลย เดี๋ยวไม่ได้ยิง
ยิงไกลแต่ทิ้งตายแล้ว เรายึดเป้าหมายสำคัญไว้ได้กดดันต่อไป
ลุย
Smoke barrage ready.
สวย ไหลเลยไหลเลย
ยึดเป้าหมายบราโวทูไปแล้วเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อสู้กลับ
ตกไว้เพื่อน
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโววัน
The action has begun!
เป้าหมายบราโวทูเคลียร์แล้วอย่าให้พวกมันได้หยุดหายใจ
ไปไปไป
เป้าหมายบราโววันถูกโจมตี
โอ้ยไอเพชรตกอุ้ย ชิบหายละโดนธนูโอ้โห เออ นั่นแหละ ไอ้ V2 เอา เพื่อนถอยเข้า V2 ก่อน
Smoke barrage ready.
โอ้โห
แนวป้องกันของศัตรูแข็งแกร่งกว่าที่เราคิด ถอนกำลัง
ดันไปข้างหน้าหมดเลย มี <laughs> จงจุดไม่ยึดเลย โอเคก็ลองไปเล่นดูนะครับแต่งนี้ผมว่าแต่งโอเคนะ ลองดูนะ เดี๋ยวทิ้งโค้ดไว้ให้นะครับ ถ้า ผมยังไม่ได้ลงโค้ดให้ก็ดูต้นคลิปนะที่ผมแต่งไว้นะครับโอเคครับเจอกันครับ